สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูผัดกระเพราเห็ด นี่นะคะ เหลือเห็ดอยู่ในตู้เย็น ก็จะมีเห็ดหอมสด แล้วก็เห็ดออรินจินะคะ วันนี้จะผัดกะเพราแล้วก็มีหมูสับปนลงไปด้วยนิดนึงนะคะ เมนูอร่อยๆจ้า นี่นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีพริกกับกระเทียมสับนะคะ ใบกะเพราจากต้นนะคะ ใบจะไม่ค่อยสวยหงิกๆนิดนึงนะคะ เราก็ไปผัดกันเลยจ้า ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า เมนูนี้นะคะจะเป็นเมนูที่สมพรเองนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะ วันนี้จะมาทำ เห็นมีเห็ดอยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็เลยนำมาหั่น มีเห็ดสองอย่าง เห็ดหอมสดแล้วก็เห็ดออรินจินะคะ งวดที่แล้วนำมาย่าง งวดนี้นำมาผัดกระเพรานะคะ เจียวพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ นี่สีสันพริกน่ากินมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ วันนี้ในตู้เย็นมีอะไรนะคะ ก็หยิบจับมาทำเป็นอาหารได้นะคะ ใส่หมูลงไปผัดให้สุกก่อนจ้านี่นะคะ หมูสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เห็ดนี่ก็ทำได้หลายเมนูนะคะ ผัดผักก็นำเห็ดมาหั่นป่นใส่เข้าไปก็จะอร่อยนะคะ วันนี้ผัดเห็ดล้วนๆเลยจ้า เห็ดออรินจิแล้วก็เห็ดหอมสดนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงให้เห็ดสุกน่ากินด้วยนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งฉุนพริกนะคะ เราก็มาปรุงรสกันจ้าซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปจ้า กะกะ นี่นะคะ เหยาะเหยาะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ไม่ต้องตวง เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เห็ดนี้ก็จะมีรสนะคะ หนึบหนึบกรึบกรึบอร่อยนะคะ ใส่น้ำตาลจ้า อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีแครอทใส่ลงไปด้วยจ้า เพิ่มสีสันให้ความน่ากินมากขึ้น นี่เลยจ้า เคยแต่ผัดจืด วันนี้มาผัดเผ็ด ผัดกระเพราดูบ้างนะคะ เติมน้ำลงไปให้เห็ดสุกนะคะ ขึ้นชื่อว่าเห็ดก็ต้องอร่อยอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเรานำมาผัดกระเพรา ยิ่งอร่อยมากขึ้นนะคะ เราก็รอให้เห็ดสุกนะคะ เมนูนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ลองนำไปทำดูนะคะ ครัวสมพรก็จะมีเมนูหลากหลายเมนูให้เพื่อนๆ ได้เข้ามารับชมแล้วก็นำไปทำทานกันดูนะคะ ปรุงรสเลยจ้า ชิมรส เอารสแบบที่เราชอบเลยจ้า ขาดเค็ม เราก็จะเพิ่มน้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะคะ ครัวสมพรก็จะทำแต่เมนูบ้านๆนะคะ อาหารที่สมพรทำทานทุกวันนะคะ ในแต่ละวัน แต่ละมื้อนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเมนูอะไรที่แปลกๆแพงๆนะคะมา ก็จะเป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ เสร็จเห็ดสุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้จานหนึ่งเลย ผัดกระเพราเห็ดนี่เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟนะคะ จานนี้อร่อยมากๆเลย ก็ชวนเพื่อนนะคะมาทานกันแล้วก็นำไปทำทานกันนะคะ นี่เลยจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้สมพรด้วยนะคะ ผัดกระเพราเห็ดนะคะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามพบกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า